จิตใต้สำนึกจะทำตามคำสั่งก็ต่อเมื่อคุณคิดเรื่องนั้นซ้ำๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนจิตใต้สำนึกเห็นว่าเรื่องนั้นน่าจะเป็นเรื่องจริงและเขาก็จะดึงดูดสิ่งต่างๆให้มันเกิดขึ้นกลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้ดังนั้นคนที่โชคดีจะโฟกัสในเรื่องที่ดีๆนะคะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกดีมันเป็นแบบนี้ซ้ำๆเขาจะมองหาโฟกัสเรื่องที่ทำให้เขารู้สึกดีนะคะแล้วเขาก็กลายเป็นคนโชคดีเพราะเขาบอกกับตัวเองว่าเขาเป็นคนโชคดีแล้วก็โฟกัสแต่เรื่องที่ดีดังนั้นพฤติกรรมซ้ำๆแบบนี้นะคะทุกวันทุกวันทุกวันทำให้เขากลายเป็นคนที่แตกต่างแล้วก็ประสบความสำเร็จแต่กับคนที่ล้มเหลวเนี่ยก็ชอบโฟกัสในเรื่องที่ทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกไม่ดีโฟกัสจุดดำในผ้าขาวนะคะแล้วก็กลับมาบอกว่าตัวฉันโชคร้ายเจอแต่เรื่องร้ายๆเพราะจริงๆแล้วเขาโฟกัสเรื่องที่ร้ายเรื่องที่ไม่ดีในเหตุการณ์นั้นๆนะคะแล้วก็บอกกับตัวเองว่าฉันเป็นคนโชคร้ายจิตใต้สำนึกก็เลยเชื่อว่าสิ่งนั้นน่ะเป็นความจริงก็เลยดึงดูดแต่สิ่งที่ร้ายเนี่ยเข้ามาหาคนคนนั้นนะคะแต่คุณรู้ไหมคะว่าวันนี้เนี่ยมันมีทฤษฎีความคิดทฤษฎีหนึ่งนะคะแล้วก็เอาทฤษฎีนี้ไปพิสูจน์ปรากฏว่าทฤษฎีนี้ใช้ได้ผลเป็นทฤษฎีทางความคิดเขาแยกกลุ่มนักบาสเกตบอลเนี่ยออกเป็นสามกลุ่มด้วยกันนะคะกลุ่มบาสเกตบอลกลุ่มแรกเนี่ยเขาก็ให้ฝึกซ้อมนะคะฝึกซ้อมทุกวันทุกวันทุกวันแล้วก็อีกกลุ่มนึงเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่ไม่ฝึกซ้อมแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรเลยไม่ต้องพูดถึงบาสเกตบอลนะคะเป็นนักบาสเกตบอลแต่ไม่ฝึกซ้อมบาสเกตบอลแล้วก็ไม่คิดถึงบาสเกตบอลเลยแล้วก็มีอีกกลุ่มนึงนะคะที่ไม่ได้ไปเล่นบาสเกตบอลแต่ดูบาสเกตบอลทุกวันแล้วก็จินตนาการชูตลูกบาสเกตบอลนะคะเข้าห่วงทุกวันทุกวันบวกกับการดูคุณรู้ไหมคะว่านักวิจัยเนี่ยก็เลยเอาสามกลุ่มนี้มาเล่นบาสเกตบอลแล้วปรากฏว่ากลุ่มคนที่หนึ่งที่ฝึกซ้อมบาสเกตบอลทุกวันเนี่ยเล่นได้ดีมากมีพัฒนาการดีขึ้นมากกว่าก่อนหน้านี้แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่พูดถึงบาสเกตบอลเลยไม่เล่นบาสเกตบอลเลยนะคะปรากฏว่าฝีมือของเขาเนี่ยแย่ลงกว่าเดิมนะคะแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกไม่มั่นใจ แต่อีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่ไม่เล่นบาสเกตบอลเลยแต่ว่าคิดถึงบาสเกตบอลทุกวันแล้วก็ จินตนาการว่าตัวเองเนี่ยชูตบาสเกตบอลลงห่วงนะคะปรากฏว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยเล่นได้ดีมากกว่าแต่ก่อนอีกนะคะเล่นได้ดีกว่าเดิมแล้วก็ศักยภาพของเขาเนี่ยการคล่องตัวดีเหมือนกับกลุ่มแรกที่เล่นบาสเกตบอลทุกวันดังนั้นทฤษฎีนี้จึงสรุปได้ว่าความคิดมีความสำคัญที่ส่งผลต่อความสำเร็จและพฤติกรรมการใช้ชีวิตดังนั้นหากเราต้องการให้ความฝันของเรากลายเป็นความจริงคุณต้องเชื่อว่าคุณสามารถทำได้คุณต้องมีศรัทธาในตัวเองนะคะแล้วก็มี ความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้านะคะ โดยการที่ทำสิ่งเดิมๆทุกวัน ทำสิ่งเล็กๆทุกวันให้ประสบความสำเร็จ ใช้ทฤษฎีเหมือนนโปเลียนฮิลนะคะ บอกก็คือหลอกจิตใต้สำนึก โดยการเห็นภาพนั้นว่ามันเกิดขึ้นแล้ว ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนจิตใต้สำนึกของคุณคิดว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริง และคุณจะได้ผลลัพธ์ในสิ่งที่มันจับต้องได้อย่างรวดเร็ว นี่เป็นพอหนึ่งข้อนะคะ ที่คุณสามารถเอาไปใช้ได้กับตัวเอง โดยการที่คิดเรื่องเดิมซ้ำๆและลงมือทำซ้ำๆ คิดเรื่องเดิมซ้ำๆในสิ่งที่คุณอยากจะได้ และลงมือทำซ้ำๆนะคะ ทุกๆวันทำต่อเนื่องนะ และสิ่งที่สำคัญก็คือในระหว่างที่คุณลงมือทำนะคะ คุณมีความเชื่อ คุณมีศรัทธาในตัวเอง คุณจะมีความสุขมากขึ้น คุณจะพัฒนาตัวเองมากขึ้น คุณจะได้ความสำเร็จในสิ่งที่ต้องการได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนะคะ ในระหว่างการเดินทางจงเป็นคนที่โฟกัสเรื่องบวก โฟกัสแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ และบอกกับตัวเองเสมอว่าคุณเป็นคนที่โชคดี คุณก็จะได้รับสิ่งดีๆเสมอๆนะคะ หญิงอยากเห็นคุณสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวย แล้วก็มีความสุขค่ะ